แม่พูดต่อหน้าญาติทุกคนว่าจะแบ่งมรดกให้ลูกสามคนเท่ากัน แต่วันเปิดพินัยกรรม พี่ชายได้ 80% ส่วนฉันกับน้องได้แค่คนละ 10 ฉันชื่อนก ลูกคนกลางในบ้าน มีพี่ชายชื่อพี่นัทกับน้องสาวชื่อน้อย แม่เลี้ยงเราคนเดียวหลังพ่อเสียไปตอนเราเด็กๆ แม่ทำธุรกิจขายที่ดิน มีฐานะดี เราสามคนรักกันดี พี่นัทเป็นลูกชายคนโต แม่ฝากหวังให้เรียนสูงๆ ส่วนฉันกับน้องเรียนจบแค่ปริญญาตรี ทำงานธรรมดา แต่เราไม่เคยอิจฉากัน ฉันกับน้องดูแลแม่ทุกอย่าง ทำกับข้าวให้กิน ส่วนพี่นัทเป็นทนายความ งานยุ่ง มาเยี่ยมแม่นานๆ ที แต่แม่เข้าใจ ไม่เคยว่าอะไร ปีที่แล้วแม่ป่วยหนัก หมอบอกเตรียมตัว แม่เรียกเราสามคนมานั่งคุย แม่จะแบ่งมรดกให้เท่าๆ กัน บ้านสองหลัง ที่ดิน 10 ไร่ เงินในบัญชี 30 ล้าน ลูกทุกคนได้เท่าๆ กัน พี่นัทอาสา ผมเป็นทนาย ผมจัดการเอกสารให้แม่นะ จะได้ถูกต้องตามกฎหมาย แม่ยิ้ม ดีเลยลูก แม่ไว้ใจ ฉันกับน้องก็ไม่คิดอะไร เชื่อใจพี่ชาย แม่เซ็นเอกสารที่พี่นัทเตรียมมา แต่ตอนนั้นแม่ตามองไม่ค่อยเห็น ต้องใส่แว่นสองชั้น พี่นัทอ่านให้ฟังว่า แบ่งให้ลูกทั้งสามเท่าๆ กัน แม่พยักหน้าเซ็นชื่อ หลังจากนั้นพี่นัทมาบ่อยขึ้น ดูแลแม่ดีผิดปกติ พาไปหาหมอ จ่ายค่ายา แต่ทุกครั้งที่มา เขาจะขอดูเอกสารต่างๆ บอกว่าจัดระเบียบให้แม่ มีอย่างหนึ่งที่แปลก พี่นัทห้ามไม่ให้ฉันกับน้องเข้าห้องทำงานแม่ บอกว่าเอกสารสำคัญ อย่ายุ่ง เดี๋ยวหาย เราก็ไม่สงสัยอะไร 3 เดือนต่อมา แม่เสียชีวิต เราสามคนร้องไห้กอดกัน พี่นัทบอก พี่จะจัดการทุกอย่าง น้องๆ ไม่ต้องห่วง เราขอบคุณที่พี่ช่วยจัดงาน แต่วันเปิดพินัยกรรม ทุกอย่างพังทลาย ทนายอ่านว่า นายนัทได้รับมรดก 80% นางสาวนกและนางสาวน้อยได้รับคนละ 10% ฉันกับน้องตกใจจนพูดไม่ออก ฉันลุกขึ้น นี่มันอะไร แม่บอกแบ่งเท่าๆ กัน พี่นัทหน้าตาเฉย นี่คือความต้องการของแม่ ผมเป็นลูกชายคนโต ดูแลแม่มากที่สุด สมควรได้มากกว่า น้องร้องไห้ พี่นัทโกหก แม่ไม่มีทางทำแบบนี้ ญาติที่อยู่ในงานเริ่มซุบซิบ บางคนเห็นด้วย บางคนสงสัย ฉันขอดูเอกสารต้นฉบับ มีอะไรผิดปกติ ลายเซ็นแม่ดูแปลกๆ วันที่ในเอกสารคือวันที่แม่นอนโรงพยาบาล ไม่ได้สติดี ฉันถ่ายรูปไว้ แล้วไปหาทนายความอื่น ทนายตรวจสอบ พบว่ามีการแก้ไขเอกสาร ตัวเลขถูกเปลี่ยนหลังจากแม่เซ็น ลายเซ็นในวันที่แม่ไม่ได้สติก็น่าสงสัย เราฟ้องศาล ระหว่างรอคดี เรื่องอื้อฉาวออกไปทั่วหมู่บ้าน พี่นัทถูกมองว่าเป็นคนโลภ ไม่มีใครจ้างเป็นทนาย ลูกค้าเก่าถอนคดีหมด สำนักงานเงียบเหงา แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ภรรยาพี่นัทมาหาฉัน เธอยื่นกล่องให้ นี่คือพินัยกรรมฉบับจริงของคุณแม่ ฉันเจอในตู้เซฟของสามี เขาซ่อนไว้ ฉันเปิดดู แม่เขียนแบ่งเท่าๆ กันจริงๆ ภรรยาพี่นัทร้องไห้ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เขาโลภมาก หลอกแม่ตัวเอง ฉันจะเป็นพยานให้ ฉันขอหย่า ไม่อยู่กับคนใจดำแบบนี้ ศาลตัดสิน พี่นัทมีความผิดปลอมแปลงเอกสาร โกงมรดก ต้องคืนทุกอย่าง แบ่งใหม่ตามพินัยกรรมจริง และถูกตัดสิทธิ์การเป็นทนาย 5 ปี พี่นัทสูญเสียทุกอย่าง ภรรยาหย่า ลูกไม่ยอมคุยด้วย เป็นทนายไม่ได้ ต้องไปทำงานรับจ้างทั่วไป จากคนที่รวยที่สุดกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย ฉันกับน้องได้มรดกตามที่แม่ตั้งใจไว้ เราเอาที่ดินมาทำธุรกิจร่วมกัน ปลูกบ้านอยู่ติดกัน ดูแลกันและกัน ทำบุญให้แม่ทุกเดือน วันครบรอบที่แม่เสีย พี่นัทมาขอโทษที่หน้าหลุม ร้องไห้สารภาพ ผมโลภ ผมผิด ผมขอโทษแม่ ขอโทษน้องๆ เราอโหสิให้ แต่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความโลภทำลายทุกอย่าง คนที่กล้าโกงแม่ตัวเอง สุดท้ายจะเสียทุกอย่างที่มีค่าในชีวิต ทั้งครอบครัว เกียรติยศ และความไว้วางใจ พี่นัทเคยบอกฉัน ถ้าย้อนเวลาได้ ผมจะไม่ทำ เพราะสิ่งที่ผมได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป ผมเสียแม่ไปแล้ว ยังต้องเสียน้องและลูกเมียอีก มรดกที่แท้จริงไม่ใช่เงินทอง แต่คือความรักความผูกพันในครอบครัว เมื่อความโลภเข้ามา ทุกอย่างจะพังทลาย ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องมรดก จำไว้ว่าเงินหาได้ แต่พี่น้องเมื่อเสียไปแล้ว หากลับมาไม่ได้ อย่าให้ความโลภทำลายครอบครัว แชร์เรื่องนี้เตือนใจกันว่า คนที่โกงมรดกสุดท้ายจะเสียมากกว่าได้